วันนี้ผมมีรถสวยรถใหญ่ครับ รถดีรถเด็ด TOYOTA Camry 2.0 G ปี 18 ครับ คันนี้ภายในส้ม ไม่น้อย น่าใช้มาเลย ดูพร้อมกันครับ ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ Daylight ตัดหมอกมีครบนะครับ กระจังหน้าโครเมียมด้านล่างเป็นเทาเมทัลลิก สวัสดีครับ ผมพิกเพอร์เฟคคาร์ครับ ถึงจะไม่ใช่หุ่นหมี ไม่ใช่คนดีฟรีดาวน์ แต่พี่คนนี้จริงใจการันตีแน่นอน วันนี้ถ้าใครอยากดูรถสวยๆ นี่ที่นี่ถูกเลย เพอร์เฟคคาร์ซอยราซาน 87 ครับ แผนที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้แล้ว หรือว่าใครใจร้อนอยากโทรหาเลย จัดไปเบอร์โทรมีเช่นกันนะ วันนี้ผมมีรถสวยรถใหญ่ครับ รถดีรถเด็ด จัดไปกับ TOYOTA Camry 2.0 G ปี 18 ครับ คันนี้ภายในส้ม ไม่น้อย น่าใช้มาเลย ดูพร้อมกันครับ คันนี้ TOYOTA Camry 2.0 G ปี 18 ครับ ภายในเป็นเบาะส้มเกียร์ถุงเรียบร้อย ตัว Improve ก่อนเปลี่ยนโฉม หรือว่าตัวสุดท้ายนั่นเอง แน่นอน ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ Daylight ตัดหมอกมีครบนะครับ กระจังหน้าโครเมียมด้านล่างเป็นเทาเมทัลลิกนะคันนี้ใส่ยางครับ ยางเป็นยางมิชลิน 21560 R16 ครับ เดิมๆ ซุ้มเต็มสวยๆ ยางแน่นดอกหนานะครับพูดขนาดนี้แล้วดูปียางกันไปเลย ปี 21 แล้วดูดอก ไม่ต้องเอาเหรียญบาทมาวางโชว์ครับ ดูด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าดอกเหลือเพียบ นี่ ดูแผ่นเพจกันอีกที 18ไหมจ้าเด็กๆ 18ไหมพี่ๆ 18ไหมเพื่อนๆ นี่ดูซอกประตูครับ สวยกริบสวยกริบอย่าให้เห็นเบาะเก็บไว้ก่อน ดูพร้อมกันทีหลัง นี่ ดูสีด้านนอกครับ เงาอย่างกระจก โอ้โห สวยขนาดนี้พี่ ถ้าเป็นเมียผม ถ้าบอกว่าเป็นเมียนี่ผมเชื่อนะ ต้องขอสินสอดมาแต่งนะ วันนี้ผมขอสินสอดนะสำหรับน้องแคมรี่นะ หรือว่าน้องรี่ ผมเพียง 999 บาท เอาอีรี่น้องรี่กลับบ้านได้เลยนะครับ เปิดท้ายนิดหน่อย นี่สวยๆนะครับ นะครีมไข่ไก่นะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวแผ่นปิดท้ายใส่มาให้พอดีถ่ายคลิปมันบังตา ใส่ไป นะครับ เดิมๆแบบนี้เลยครับคุณพี่คันนี้ไม่มีประวัติชนหนักนะครับไม่มีเลยนะประวัติชนหนักไม่มีเลยและไมล์แท้ไมล์น้อยเซ็นเซอร์4จุดด้านหลังมีครบครับ 2.0G แน่นอน D4S มาครบ นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนกันเป๊ะ ภายนอกนี่ไม่ต้องดูพี่ภาพมันฟ้องแล้วความเงาความโดดเด่นครับของตัวรถ ไป จัดไปภายในส้มเป็นไง นี่ครับตัวสุดท้ายครับ Improve ก่อนเปลี่ยนโฉม จัดเต็มทุกฟังก์ชันครับ นี่คุณผู้ชมดูพร้อมกัน เปิดหน่อยฟิล์มมันมืดคันนี้ เหมือนรถยุโรปไหมจ๊ะ ดีไซน์สวยนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ารถปีสุดท้ายตัวสุดท้ายเขาให้อะไรมาครับ คุณพี่ครับ พร้อมไหมจ๊ะพร้อมดู เหยียบเบรกกดปุ่ม Camry นี่ เลขไมล์ครับ 166,595 กิโล ไมล์แท้ไมล์เดิม 100% นะครับผมนี่มาดูกันนี่ เห็นไหม ลายไม้ดีไซน์ใหม่ครับทันสมัยนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับและได้เป็นแบบ3ก้านแบบนี้เลยนะครับเหมือนใน Extremo นะครับ Cruise Control มีฝั่งนี้ใช้งานได้ปกติ นะครับ ฝั่งนี้เล่นได้ Multifunction เล่นได้ปกตินะครับ สิ่งที่มีครับเพิ่มมาเป็นกระจกพับออโต้ การลื่นถลายครับ Traction Control Monitor Blind Spot ครับเตือนจุดอับทางสายตา ตัวนี้ดีมาก มอเตอร์ไซค์ขับมาด้านซ้ายมีเสียงปิ๊ดปิ๊ดมีไฟขึ้นกระจกข้างนะครับหรือว่าเป็น Parking Sensor ครับด้านหลัง4จุดอันนี้มันจะขึ้นด้วยนะเวลาถอยนะอ่ะ คุณบิ๊กลองถอยหน่อย เดี๋ยวผมลองไปอยู่ด้านหลัง นะเห็นไหมครับ มันใช้งานได้จริงนะถึงจะไม่มีกล้องถอยนะครับแต่ตัวเซ็นเซอร์นี้ช่วยเราได้เยอะนะครับคุณผู้ชม นะต่อไประบบวิทยุเครื่องเสียงครับมาเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเป็นตัว G นะครับ CD MP3 เล่นได้นะครับ AUX USB เสียบเอาถ้าใครอยากฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เล่นใช้งานได้ปกติระบบแอร์เป็น Duo ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับมี LCD แสดงผลนะ ในการบอกองศานะครับปรับง่ายแล้ว Toyota แอร์เย็นแอร์หนาวด้วยนะครับ หันมาด้านล่างก็มีพวก power outlet ครับ 12 โวลต์ครับเสียบที่จุดบุหรี่ได้หมดเลย หรือว่าใครจะเสียบ USB AUX ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาถ้าใครเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube ของ Perfect Car นะ อันนี้จะแปลกๆใช่ไหม อันนี้คือตัวครับเขาเรียกว่าเกียร์ถุงนะครับเป็นตัวที่พัฒนาระบบเกียร์มาแล้วนะครับจะเป็นเกียร์ลักษณะแบบนี้เลยมีถุงขึ้นมา พูดถึงดีไซน์เนี่ย เกียร์ถุงเนี่ย มันเหมือนกับในรถยุโรปนะคุณลองสังเกตดูว่ารถยุโรปทุกคันเนี่ย เราจะออกแนวย้อนยุคเรโทรจะทำเกียร์เป็นถุงแบบนี้มาทั้งหมดเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังสามารถเล่น sequential ได้เหมือนเดิมนะสามารถตบมาทางด้านขวานะเป็นเกียร์ S นะครับบวกลบได้เหมือนกันนะแล้วก็มีไฟแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับว่าอยู่ตำแหน่งเกียร์ของอะไรนะครับ เหมือนเกียร์ manual เลยสวยๆเลยนะครับ ต่อมาผมขออนุญาตพูดถึงคอนโซลด้านหน้าบ้างครับ นะ texture การสัมผัสครับแข็งแต่นุ่มนะครับ แข็งแต่นุ่มมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ พร้อมกับลายไม้ครับที่ผมบอกว่าเป็นลายใหม่ เงาเข้มสวยงามนะเข้ากับแผงประตูที่เป็นลายไม้แบบใหม่เช่นกันนะครับบริเวณนี่ที่เปิด นะครับกระจกไฟฟ้า4บาน เนียนๆเดิมๆเลยมันจะเข้ากับตัวสีเบาะรถมากเพราะเบาะคันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วจะเป็นเบาะส้มนะครับหรือว่าเรียกว่าเบาะน้ำตาลก็ได้ นะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับ เบาะคนขับปรับได้8ทิศทางนะหน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็บีบขึ้นบีบลงนะครับ ส่วนคนด้านข้างก็ได้4ทิศทางนะครับแต่มีแผงควบคุมด้านข้างให้นะเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสบายครับความหรูหราความอเนกประสงค์ให้อย่างลงตัวเลย เบาะแถวหลังแน่นอนเดิมๆนะครับไม่มีการหุ้มหนังชิ้นส่วนใดมาใหม่นะครับ และ ได้ชิ้นส่วน พื้นพรมนะครับ ที่ต่างจากตัวรถปีอื่น ก็คือได้ชิ้นพรมที่เป็นสีดำนะครับคุณผู้ชม ปกติเนี่ย มันจะเป็นพื้นพรม สีเบรดนะครับแต่อันนี้จะได้เป็นพื้นพรมสีดำ นี่ เห็นไหม บางคนบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าในแคมรี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีเบจ เวลารองเท้าเราเนี่ยมันเปื้อนมันขึ้นไปเหยียบมันเป็นรอยเห็นชัดเจนนะเพราะเป็นสีดำมันก็ดูสะอาดตาขึ้นแล้วมันก็เข้ารับกับตัวเบาะสีส้มอย่างลงตัวเลยนะครับ นี่ภายในภายนอกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักกันบ้างกับห้องเครื่องยนต์ครับ มาดูที่ห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับเป็นไง VVTi IW นี่สตาร์ทเครื่องโชว์กันไปเลย เงียบๆนะครับนิ่งๆแบบนี้นะแต่นี้ก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญใหญ่จะให้ดูตรงนี้ก่อน น็อตฝากระโปรงครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยขันนะ นี่ชิ้นนี้ ชึบ เป็นไง แก้มข้างครับเดิมๆหัวน็อตเดิมๆ ชิ้นส่วนคันหน้าต่างๆครับเดิมคันนี้ สวยเดิม 100% นะครับรถสวยดูง่าย ไม่ต้องพูดเยอะนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนทั่วประเทศออกรถได้กับ Perfect Car นะครับใช้เงินเพียง999 บาทเท่านั้นมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 50,000 บาท อย่างวันนี้ผมก็พูดเลยแล้วกัน ราคาวันนี้หักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะเหลือ 697,000 บาทเท่านั้นกับรถปี 18 ภายในส้ม Improve ตัวสุดท้ายนะครับ ไมล์เพียง 160,000 ผ่อนค่างวดเพียงงวดละประมาณ 12,500 บาทเท่านั้นถ้าใครชอบ โทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะ พิกนะครับ Perfect แน่นอน จัดให้ตลอดนะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ